หลังจากที่ปุ๊กลุก ฝนทิพย์ได้หมดสัญญากับทาง พี พี ที วี และผันตัวเป็นนักแสดงอิสระแล้ว ก็มีงานละครเข้ามารัวๆ ให้รับไม่หยุด ซึ่งสาวปุ๊กลุกเองก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อเมื่อวันที่ ห้า มีนาคมว่า นางเอกสาวรุ่นพี่อั้ม พัชราภา ได้มีการชักชวนให้กลับไปช่องเดิม และอยากทำงานร่วมกับปุ๊กลุกอีก เมื่อถามว่าจะมีความเป็นไปได้ไหมที่จะกลับมาทำงานร่วมกัน ปุ๊กลุกเผยว่าส่วนตัวแล้วก็ยินดีมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบ้านไหน ถ้าผู้ใหญ่คิดว่าเหมาะสมกับตน และเป็นตามที่ตนอยากทำ ตนเองก็ยินดี และไม่เคยลืมว่าช่องเจ็ดเป็นคนที่ทำให้ตนมีวันนี้ สำหรับบทที่สาวปุ๊กลุกอยากเล่นตอนนี้ คือเป็นบทที่ไม่เคยได้เล่นมาก่อน ขอดูรายละเอียดอีกที แอบอยากกลับไปเล่นละครดราม่า เพราะคิดว่ามีแฟนละครที่ชอบแบบนี้อยู่ ในส่วนงานพิธีกรก็อยากทำ แต่อยากเป็นแนวสัมภาษณ์ไลฟ์สไตล์ชีวิตของแขกรับเชิญ